เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เดี๋ยวคุยกันหน่อยเรื่องของสินทรัพย์มั่นคงนะครับตอนนี้เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่สินทรัพย์ดิจิตอลมีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าส่อไปในทางขาลงนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์กิตติพัฒน์แสนทวีสุข อาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ คุณฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการขอเปลี่ยนแปลงกติกานิดหนึ่งนะครับโดยจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียง เดือนละหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้การจัดหาของที่ระลึกมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับร่วม เข้าร่วมในโครงการจับคู่กู้เงินโดยเป็นโครงการที่สถาบันการเงินร่วมกันกับร้านอาหารต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยพิเศษ โดยโครงการดังกล่าวเริ่มแล้วนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับตัวอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในโครงการจับคู่กู้เงินซึ่งเป็นโครงการที่สถาบันการเงินร่วมกับร้านอาหารต่างๆนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินครับเข้าร่วมในโครงการจับคู่กู้เงิน โดยเป็นโครงการที่สถาบันการเงินกับร้านอาหารได้จัดทำร่วมกันนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษนะครับคำถามคือโครงการดังกล่าวเริ่มแล้วนะครับแต่ว่าจะเริ่มไปจนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพศอะไรส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณกฤตปุล ชาติวิริยะอำนวยผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารออมสินสายงานลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับได้เข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการจับคู่กู้เงินซึ่งเป็นโครงการสถาบันการเงินกับร้านอาหารนะครับในการนี้ธนาคารออมสินได้ร่วมออกบูธ ให้คำปรึกษาทางการเงินเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สามารถเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษนะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ปรับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้าและการให้บริการเรือลากจูงที่ท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันโดยการปรับจะมีอัตราดังต่อไปนี้นะครับอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการตู้สินค้า โดยตู้ที่มีสินค้าอยู่ด้านในนะครับขนาด ยี่สิบ ฟุต ราคา สามสิบแปด บาท ตู้ขนาด สี่สิบ ฟุต ราคา เจ็ดสิบหก บาท และมากกว่า สี่สิบ ฟุต ราคา แปดสิบหก บาท ส่วนตู้สินค้าเปล่าไม่มีสินค้าอยู่ด้านในนะครับ ขนาดตู้ ยี่สิบ ฟุต ราคา ยี่สิบสาม บาท ขนาดตู้ สี่สิบ ฟุต ราคา สี่สิบหก บาท และมากกว่า สี่สิบ ฟุต ราคา ห้าสิบสอง บาทนะครับ ซึ่ง อัตราค่าธรรมเนียมพิเศษการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของการให้บริการเรือลากจูงที่ท่าเรือกรุงเทพนะครับ เรือลากจูงขนาดตั้งแต่ สองพัน แรงม้าขึ้นไปราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง บาทต่อชั่วโมง ส่วนท่าเรือแหลมฉบังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทต่อชั่วโมง หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่แผนกวิเคราะห์ต้นทุนกองบัญชีงบประมาณฝ่ายการเงินและบัญชีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ห้า หก สอง ศูนย์ ครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพนะครับจะย้ายที่ทำการจากเดิมซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนพหลโยธินเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครไปยังอาคารศูนย์บริหารทางพิเศษแห่งใหม่บริเวณถนนเพชรอุทัยหรือว่าถนนริมคลองบางกะปิ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับสำหรับหน่วยงานหรือว่าประชาชนผู้มาติดต่อกับ One Stop Service Center สามารถติดต่อได้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้แล้วหลังจากนั้น ก็จะย้ายที่ทำการมายังอาคารศูนย์บริหารทางพิเศษการทางพิเศษแห่งประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าสี่สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับได้จ้างเหมา บริการระบบบริหารจัดการท่าเทียบเรือตู้สินค้าหรือว่า ซี ที เอ็ม เอส โดยใช้ซอฟต์แวร์ เอ็น เอ วี ไอ เอส นะครับเพื่อใช้บริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในการให้บริการตู้สินค้าทั้งขาเข้าและขาออกโดยระบบ ซี ที เอ็ม เอส และ เอ็น เอ วี ไอ เอส นะครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปของประเทศสหรัฐอเมริกานำมาใช้ เพื่อบริหารกิจกรรมต่างๆในการให้บริการตู้สินค้าทั้งขาเข้าและขาออกที่ท่าบริการตู้สินค้าหรือว่า Terminal หนึ่งและก็ Terminal สองนะครับ นอกจากนี้ครับระบบยังจะเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบบริหารทรัพยากร องค์กรระบบบริหารเรือสินค้าคลังสินค้าเครื่องมือทุ่นแรงและออกใบแจ้งหนี้ระบบ e-batching ของกรมศุลกากรและระบบ e-payment เพื่อให้สามารถบูรณาการการให้บริการได้อย่างสมบูรณ์แบบในรูปแบบท่าเรืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของ สินทรัพย์ ดิจิทัลกับสินทรัพย์มั่นคงนะครับมีความผันแปรกันอยู่ตลอดเวลาพูดคุยกับอาจารย์กิตติพัฒน์แสนทวีสุขนะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนอยู่ในสายครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับก็จะมีขึ้นมีลงใช่ไหมฮะอาจารย์แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ควรต้องระมัดระวังไหมฮะ
ใช่ครับก็ ที่จริงบางคนชอบนะครับว่าสินทรัพย์เออเพราะว่าถ้าไม่มีจังหวะขึ้นลงหลายคนจะบอกว่ามาดู
อ้าวเหรอฮะ
sideway อ่ะไม่รู้จังหวะที่จะทำกำไร มันน่าจะมีนักลงทุนอยู่กลุ่มหนึ่งครับที่
ใช่ใช่
ชอบบอกว่าเฮ้ยตอนมันตกเนี่ยช้อนดีไหม
อ่า
เผื่อขึ้นไปก็จะได้ไปขายเพียงแต่ว่าสินทรัพย์ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ที่เราเห็นอย่างบิตคอยหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันลงมาเรื่อยๆจนเริ่มนึกไม่ออกว่าตกลงมันจะมีจุดกลับตัวตรงไหนใช่ไหมมันก็เลยทำให้หลายคน
จะเข้าดีไม่เข้าดีอาจารย์
ใช่หลายคนก็เลยบอกว่าจะช้อนหรือไม่ช้อนดีเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นกลุ่มนักลงทุนที่หรือคนที่ชอบความเสี่ยงแบบนี้ครับ
ฮะ อืม ครับ
ก็เลยถึงบอกว่าเออมันก็ก็เลยต้องไปคิดตรงนั้นก่อนทีนี้มันก็มีกลับมาถามเหมือนกันว่าแล้วสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเหมือนเป็นหลุมหลบภัยหลายๆครั้งที่เราพูดถึงคือทองคำ
อืม อ่าครับ
ทองคำเนี่ยมันเราเราเรียกว่ามันเป็น safe haven นะเป็นสวรรค์ของความปลอดภัยคำว่าปลอดภัยหมายความว่าคือเนื่องจากว่าในในระบบการเงินในทุกวันนี้ครับเราเชื่อกันว่า
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์เงินเยนหรือพวกเงินยูโรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะด้อยค่าได้จากการที่ที่สมมติว่าเศรษฐกิจมันพังแล้วค่าเงินมันไม่เป็นที่ยอมรับ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยกลัวแล้วก็วิ่งไปหา safe haven อย่างพวกทองคำแล้วเราจะเห็นว่าในภาวะที่เกิดความเสี่ยงบนโลกเราแบบนี้ครับมันจะมีกระบวนการหนึ่งที่ที่คนเนี่ยพอมีเงินเยอะๆมันไม่รู้จะไปไหนคือเงินมันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้
อ๋อ โอ้สาธุอาจารย์ <laughs> แหมมีเงินเยอะๆแล้วเครียดเนี่ยนะแม่
นะครับ ถ้ามีเยอะๆใช่ คนกลุ่มนี้จริงนะมีคนเครียดแบบนี้จริง
อ่าอ่าอ่าครับครับ
มีคนแบบมีสามสิบล้านสี่สิบล้านมานั่งคุยกับผมว่าเอาไงดี
ไม่อิจฉาเลยอาจารย์ผมไม่อิจฉาเลยเนี่ย
ก็ต้อง
<laughs> ทำสบาย
ไอเราของมีน้อยเนาะ
ไม่ไม่ไม่เครียด
พวกนี้ก็จะวิ่งหาหาที่ลงที่ลงกับเงินใช่ไหมฮะเช่น
ครับ
เอ้ยไปลงทองคำไม่เห็นว่าราคาทองคำมันค่อยๆวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อ่าอ่าใช่ ครับ
ฉะนั้นพอเงินมันล้นโลกด้วยแหละแล้วก็รัฐบาลทั่วโลกก็ปั๊มเงินออกมาด้วยมันก็เลยเป็นแนวแนวออกมาแบบนี้ในช่วง
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันแปด เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นช่วงหลังๆนะครับช่วงปี สองพันสิบแปด สิบเก้า เนี่ยเริ่มเริ่มมาค่อนข้างเยอะละ
ฮะ ครับ
นะครับทีนี้ก็เลยกลับมาถามกันว่าแล้วเราล่ะเบี้ยน้อยหอยน้อย เอ่อมีมีความเรียกอะไรเล็งกับเขาอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเออฉันจะเข้าบิตคอยน์ยังหรือฉันจะเข้าพวกคริปโตหรือยังหรือฉันจะเล่นทองคำดีไหมหลายคนก็กล้ากลัวๆนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในในในประมาณนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีหลายๆหลายๆสิบล้านเรามีไม่กี่ล้านเพราะฉะนั้นเราจะกลัวแบบนี้วิธีการเลยก็จะต้องถามก่อนว่าเราจะหลบภัยเพื่ออะไร
ครับ ฮะ ครับ อืม
สมมติว่านะครับผมผมผมอาจจะเป็นนักลงทุนที่ดูการเก็งกำไรด้วย
ครับ
ลงทุนแบบเอ่อที่เรียกว่าหาจังหวะทำกำไรจากราส่วนต่างราคาบ้าง
ครับ
ในช่วงบางช่วงถ้าผมไม่ไม่แน่ใจอ่ะผมจะหาหลุมหลบภัยชั่วคราว คำว่าชั่วคราวแปลว่ามันเงินก้อนนี้พร้อมที่จะออกไปตะลุยต่อถ้าเกิดทรัพย์สินที่ผมเล็งๆเอาไว้อะ
อ่าอ่า พอสไว้ก่อนนะอาจารย์
มันราคาขึ้นเนาะ เออเก็บไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับเอ่อส่วนใหญ่ถ้าไม่เป็นเงินฝาก
ครับ
เลยนะครับก็จะเป็นพวกกองทุนรวมตราสารเงิน เพราะฉะนั้นผมผมจะมองในในมิติแบบนี้ว่าตัวนี้ค่อนข้างเซฟหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่มันจะมีอีกบางท่านที่บอกว่า เอ่อไอ้พวกเนี้ยถ้าลงยาวๆไม่ดีเพราะว่าผลตอบแทนมันต่ำนะฮะมันแทบไม่ได้อะไรเลย แน่นอนถ้าเกิดท่านจะได้อยากได้ safe haven หรือได้เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ
ครับ
แล้วยังมีโอกาส growth ในอนาคตเนี่ยนะครับเรามักจะมองไปหาพวกที่สินทรัพย์ที่มีความเรียก defensive
อืม
defensive หมายความว่าไม่ว่าความผันผวนบนโลกเนี่ยมันจะเยอะ
อืม
มากหรือน้อยอะไรก็แล้วแต่ราคาหลักทรัพย์พวกนี้จะขึ้นขึ้นลงลงไม่เยอะมากนัก
อื
คือคือคือก็ก็ก็หลายก็หลายเปอร์เซ็นต์อาจจะห้าเปอร์เซ็นต์
ม
สิบเปอร์เซ็นต์ได้แต่ว่า
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
มันจะไม่มีทางเป็นสามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่แต่เวลามันร่วงมันก็ร่วงกับเขานะเขาเขาร่วงสามสิบ
ครับ ฮะฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ร่วงมาบ้าง สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่ไม่ทำให้เป็นหัวใจวายได้นะอาจารย์อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลย อ่าไม่ถึงขั้นนั้นครับ ก็เลยมีหลายคนค่อนข้างจะวาง strategy ตัวเองว่าเฮ้ยแบบนี้หาทางเลือกที่มีความเสี่ยงต่ำสไตล์คล้ายๆอย่างเงี้ยดีไหม
ครับอ๋อครับ
ซึ่งในลักษณะแบบนี้ผมขออนุญาตแยกออกเป็นสองสองส่วนเนาะ
ครับ
ส่วนแรกเราอาจจะลงทุนในสินทรัพย์ที่แท้จริงสินทรัพย์ที่แท้จริงก็คือพวก ที่ดินนะฮะหรือคอนโด หรือตึกแถวหรืออพาร์ตเมนต์หลายคนอาจจะบอกว่าหูสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเอ่อพวกนี้มันมันไม่มีคนเช่า
อืม
คือเราไม่มองวันนี้เราจะมองอีกห้าปีสิบปีข้างหน้าโอเคแต่ในลักษณะสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันน่าสนใจเพราะสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยจะถูกทยอยออกมาขายเยอะมากครับ
อืมอืมครับครับ ครับ
ก็จะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขายอมปล่อยของในราคาที่เรียกว่ากำไรน้อยลงเพราะที่เขาต้องการเงินสดเอาไปใช้ดังนั้นถ้าเกิดใครมีเงินสดมากพอที่จะเก็บทรัพย์สินเหล่านี้ได้บ้างนะครับเราก็สามารถเลือกที่ดินทำเลที่ดีทำเลที่ดีก็เช่น
อ๋อ ครับ ครับ
อาจจะต้องแบบว่าเป็นที่สไตล์หายากอาจติดรถไฟฟ้าใกล้ตลาดแหล่งทำมาหาแหล่งกินกันอยู่เพราะว่า
ริมรถไฟฟ้าหน่อย อ่า ฮะ
คนถ้าจะเช่าคอนโดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูว่าเขาจะซื้ออาหารกินที่ไหน
ใช่
นะครับหรือบางทีก็ไปรีแลกซ์เช่นใกล้สวนสาธารณะ
อืม
แล้วจะเห็นรอบสวนลุมนี่คอนโดไม่มีถูกนะเพราะว่ามันเป็นสกรีนเป็นเหมือนเป็นปอนหรือรอบสวนจตุจักรในคอนโดแพงทุกตัว
ครับ
นะครับพวกนี้ก็น่าน่าน่าสนใจเพราะมันมีความ defensive ของมันเพียงแต่ปัญหามันคือถ้าใส่เงินก้อนใหญ่ไปแล้วมันยากมากเหมือนกันที่จะออกมาคือสภาพคล่องมันจะต่ำ
ครับ เนี่ยถามอาจารย์ ถามอาจารย์นิดหนึ่งถ้าคนคนที่ไม่มีเงินสดอยู่กับตัวแต่ว่ามีเครดิตเนี่ยควรจะไปกู้แบงค์เพื่อมาลงทุนแบบนี้ไหมฮะอาจารย์
อืมถ้ามั่นใจว่าตัวเองยังมีรายได้พอผ่อน
อ๋อมีข้อแม้นะมีข้อแม้นะอ๋อ
รายได้พอผ่อนเอา เออใช่ใช่ คือรายได้ประจำของตัวเองนะอย่าไปมองว่ารายได้จากค่าเช่าคอนโดนะ
ห้าห้า เดี๋ยวค่อยไปหาเอาข้างหน้านี่อย่าคิดอย่างนั้นนะไม่ได้นะ
เพราะว่าคอนโด ห้ามห้ามนะเพราะว่าช่วงนี้มีความเสี่ยงแล้วก็แบงก์ก็คิดเยอะฮะ
ฮะ
ต่อให้เรามีเงินสดกองอยู่ในบัญชีนะแต่รายได้ที่เราจะต่อต่อเดือนที่เราเข้ามาเนี่ยมันน้อยกว่าเงินที่จะผ่อนคอนโดได้เนี่ยแบงก์ก็ไม่ปล่อยนะ
ครับ อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นแบงก์ช่วงนี้เขาพิจารณาเข้มงวดสุดๆนะครับเขาดูสภาวะว่าเรามีความสามารถในการชำระคืนหนี้ในระยะยาวได้หรือเปล่านะครับ
อ่าครับ
ทีนี้พอกลุ่มที่สองเป็นพวกตราสารพวกหุ้นพวกพันธบัตรอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เป็น defensive นะ defensive ที่เราขอโทษมันจะมีกลุ่มที่เป็น defensive ไม่ใช่ทั้งหมดนะ defensive คือมันไม่หวือหวาไม่ใช่พวกหุ้นเก็งกำไร
ครับครับ อ่าครับ
เช่นหุ้นในกลุ่มพวกเอ่อเอ่อโรงพยาบาลนะฮะหรือหุ้นกลุ่ม blue chip และตอนหลังๆเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็เริ่มจับกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากเราเรียกว่า อี เอส จี ก็คือ กลุ่มที่ดูแลสิ่งแวดล้อมนะ
อีเอฟจี อ๋อ
ดูแลสังคมแล้วก็มี good governance คือเปิดเผยข้อมูลทำอะไรก็โปร่งใส
ครับ
อี เอส จี ตรงนี้เป็นเป็นเทรนด์ทั่วโลกเลยนะครับคุณพีรพัฒน์
ครับ
เพราะเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทเนี่ยพบว่าการทำกำไรสูงสุดอย่างเดียวเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าตัวเองอยู่ได้จริงแต่ว่าคนอื่นพังพินาศหมดแล้วคนก็จะประณามลูกค้าจะไม่รักบริษัทสินค้าจะขายไม่ได้ในระยะยาว
อืม ครับ
แต่ว่ามันเริ่มมีบริษัทใหม่ๆคือเอากำไรลดลง แต่กำไรส่วนหนึ่งเนี่ยเนาะไปดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีการผลิตที่ต้นทุนสูงหน่อยแต่ว่าดูแลสิ่งแวดล้อมหรือดูสังคมไม่ให้คนแบบมีความต่างแตกต่างกันมากเกินไป
ครับ
ช่วยดูแลเรื่องปัญหาสภาพสังคมแล้วก็มีความโปร่งใสกลุ่มนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าเป็นบริษัทเป็นธุรกิจที่เรียกว่ามี
เออ
defensive แน่ๆไปเรื่อยๆของมันนะแต่ก็อย่างที่บอกครับจะไปหวังกำไรเยอะๆก็ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มันจะขึ้นเช่นพวกกองทุนเบต้าต่ำกองกองทุนรวมก็ได้นะครับที่ลงทุนในหุ้นพวกนี้หรือกองทุนรวมที่ลงในหุ้น อี เอส จี เขาจะเขียนระบุเอาไว้ค่อนข้างน่าสนใจ
เออ
นะครับ กับอีกตัวหนึ่งที่หลายคนกำลังเล็งแล้วถามเยอะก็คือการลงทุนในช่วงสถานการณ์แบบนี้ คือเรากำลังคุยกันว่าสมมุติว่ารัฐบาลฉีดวัคซีนได้ตามแผนสมมุตินะครับ
ครับ
<laughs> แล้วเศรษฐกิจในอีกปีสองปีข้างหน้ากลับ หุ้นหรือธุรกิจกำไรจะเริ่มกลับมานะครับคู่แข่งจำนวนหนึ่งจะตายไปนี่เราจะเห็นภาพว่ามีธุรกิจหลายตัวที่อยู่ไม่ไหวประกาศยกเลิกกิจการเพราะฉะนั้นพอคู่แข่งน้อยลูกค้าเริ่มกลับมาสิ่งที่ตามมาเลยคือกำไรเขาจะค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยเริ่มมีคนสนใจกลุ่มหนึ่งที่เริ่มเห็นใช่ไหมฮะเซมิคอนดักเตอร์ตอนนี้กำลังขาดตลาด
อ๋อเซมิคอนดักเตอร์อืม
อ่าพวก healthcare healthcare ก็พวกโรงพยาบาลแต่ว่าในเมืองไทยบางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะชอบไปต่างประเทศเพราะว่าวัคซีนต่างๆมันเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ต่างประเทศ
ครับ
หรือกลุ่มพวกขนส่งและการท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ยังน่าสนใจครับเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าถ้ามัน
อืม
recover กลับมาราคาหลักทรัพย์ก็น่าจะกลับมาดีเหมือนกันครับ
ครับอ่ะน่าสนใจยังไงก็เป็นข้อมูลแต่สุดท้ายปุ๊บการลงทุนมีความเสี่ยงนะอาจารย์นะ
อืม ใช่ใช่คิดเยอะๆเงินเรา
ที่จะเยอะ <laughs> ได้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะอาจารย์ขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ใช่ ใช่ ได้เลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับอาจารย์กิตติพัฒน์แสนทวีสุขนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการออมและการลงทุนอาจารย์ประจำภาควิชาเศรษฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งท่านผู้ฟังที่สนใจเรื่องการลงทุนเนี่ยลองศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับก่อนที่ ท่านจะตัดสินใจเอาเงินของท่านไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับ เราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมในโครงการจับคู่กู้เงิน สถาบันการเงินกับร้านอาหารเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านอาหารเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยพิเศษตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่เท่าไหร่คำตอบคือวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ก็หมดเวลานะครับผมลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ